สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ สวัสดีจากโซเรนโตประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้อ้อมจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวด่วนที่หลายๆท่านนะคะ พูดถึงกันตามเพจบ้านฟ้าเนาะแล้วก็อ้อมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปที่เพจบ้านฟ้านะคะ แล้วก็ไปเจอกระทู้เกี่ยวกับว่าจริงหรือไม่ที่ตอนนี้คนไทยถ้าจะเดินทางเข้ายุโรปไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว ขอแค่ลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน ETIAS เท่านั้น คำตอบก็คือยังไม่จริงนะคะ ซึ่งก็มีประกาศนะคะยืนยันคำตอบจากสถานทูตไทยในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะคะ รวมถึงกลุ่ม European Union in Thailand นะคะ หรือคณะผู้แทนสหภาพยุโรปเองนะคะ ก็ออกมายืนยันคำตอบแล้วว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ สถานทูตไทยที่เบลเยียมเองนะคะ ก็ออกมายืนยันชัดเจน ว่าคนไทยนะคะก็ยังต้องขอวีซ่าเชงเก้นแบบเดิมทุกขั้นตอน ส่วนระบบ ETIAS ที่ทุกคนพูดถึงนั้น เป็นระบบสำหรับประเทศที่เขาไม่ต้องขอวีซ่าอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะประเทศไทยยังไม่ได้อยู่ใน list ประเทศนั้นๆ ส่วนระบบใหม่สำหรับประเทศยุโรปต่างๆ ที่คนไทยจะต้องใช้นั่นก็คือระบบ EES หรือที่เรียกว่า Entry Exit System ค่ะ เป็นระบบที่จะเก็บลายนิ้วมือ สแกนใบหน้า ตามจุดเข้าออกของนักท่องเที่ยวแบบอัตโนมัติ แทนการปั๊มพาสปอร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบ EES นะคะก็จะถูกเริ่มใช้ประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นระบบ ETIAS นะคะ คนไทยยังไม่สามารถใช้ได้ และเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ จะมีการใช้ระบบ EES ค่ะ